โอ้ เต็มแล้ว เต็มแล้วครับ หนึ่งถุง โอ้ มื้อนี้คือมีแต่ดอกงามๆ เด้อ ดอกใหญ่ๆ เด้อ โอ้ สุดยอดเลยว่ะ ป๊าด ดอกเห็ด มาจั่งใดแม่ใหญ่ <laughs> คือสิเฮ็ดคักเฮ็ดแน่แท้ ป๊าด ดอกเห็ดจะมาโพดมาโพ เอาโตโต
ดอกเห็ด ดอกเห็ดดอกใหญ่บ่า ดอกงาม บ่ดำเด้อจ้า เห็ดนะ สวยมาก จ้า เออ ครับ